โรงเรียนบ้านหินโคน ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ที่ สี่ บ้านมะม่วงหวาน ตำบลโคกมะม่วง อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารงานโดย นายสมคิดแตงพรม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โลกแห่งการศึกษาได้มีความก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ รูปแบบการเรียนรู้มีการปรับปรุงเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย โดยเฉพาะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ทักษะด้านความรู้ Hard Skills ประกอบด้วย สาม อ Reading อ่านออก Writing เขียนได้ Arithmetic คิดเลขเป็น เป็นพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีทั้งการอ่านออก เขียนได้ จัดเป็นทักษะที่สามารถนำไปสื่อสาร เรียนรู้ และต่อยอดความรู้ในด้านอื่นๆ ส่วนทักษะ Arithmetic หรือการคิดเลขเป็นนั้น ถือว่าเป็นทักษะทางคณิตศาสตร์ ที่ช่วยส่งเสริมระบบความคิดให้มีตรรกะที่ดีขึ้น มีความเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งไม่จำเป็นต้องคิดเลขได้ โดยใช้ความรู้เชิงลึก เพียงแต่ขอให้คิดเลขเป็น และเข้าใจวิธีคิด ด้านที่สอง ทักษะทางด้านอารมณ์ หรือ soft skills ประกอบด้วย แปด ซี ดังนี้
พระเดินกะเผลกะไปก็วิ่งไปสู่ ซึ่งคุณของ พระพุทธเจ้า
ทักษะทางด้านอารมณ์ หรือ soft skills ทั้ง แปด ซี จะช่วยให้สามารถมีความรู้ ความเข้าใจ ทั้งในด้านการทำงาน และชีวิตส่วนตัว มีตรรกะทางความคิด และการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ พร้อมเปิดรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ อย่างมีวิจารณญาณ รู้จักมองเรื่องราว และปัญหาจากหลายๆมุมมอง มีหลักคิดที่เกิดจากความเข้าใจรอบด้าน พร้อมพิจารณาทุกองค์ประกอบ ซึ่งจะช่วยให้สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างไม่หยุดยั้ง และดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข การเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อาจไม่ใช่คำคมสอนใจอีกต่อไป แต่กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำ เพื่อปรับตัวให้ทันกับโลก ที่นับวันจะยิ่งหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ กุญแจสำคัญของผู้นำด้านการศึกษา ควรเปิดกว้างเพื่อการเรียนรู้ มีจิตใจที่อ่อนโยน มีแนวคิดสะท้อนถึงการปฏิบัติ และสะท้อนการเรียนรู้ของนักเรียน นี่เป็นเพียงการเริ่มต้น คณะครู นักเรียน โรงเรียนบ้านหินโคน ตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญของการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้มีการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น สร้างสรรค์ และท้าทาย มองเห็นปัญหาเป็นโจทย์ เพื่อพัฒนาตนเองให้อยู่ในสังคมยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป